สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆรถมือสองราคาดีนะครับผมวันนี้ขออนุญาตนำเสนอเป็นรถเก๋งนะครับผมยอดนิยมนะครับรถประหยัดน้ำมันนะครับเป็น Mazda 2 Skyactiv Diesel 1,500 cc ครับผม คันนี้นะครับผมวิ่งน้อยมากถ้าเพื่อนๆได้ไปนี่ผมจะแบบภูมิใจมากๆเลยใช้ ซื้อไปยังไงก็คุ้มครับผม ก่อนจะไปดูรายละเอียดในตัวรถฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม รายละเอียดตัวรถเจ้าคันนี้นะครับผมเป็น Mazda 2 เครื่องยนต์ 1,500 ดีเซลนะครับ สีแดง ปี 2019 ไมล์น้อยมากครับผม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อม daylight อยู่ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกพร้อมนะครับกระจังหน้าโครเมียมครับ ป้ายทะเบียนกรุงเทพ 4375 ครับ รถสวยมากคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนครับผมวิ่งน้อย มีล้อแม็กมาให้ด้วยนะครับ นี่ ซีรีส์ยางจะเป็นซีรีส์205 45 ขอบ 17 นะครับ เป็นยางใหม่ครับปี 2022 นะครับ ไฟเลี้ยวที่หูกระจกครับผม มีกันสาดให้พร้อม สปอยเลอร์รอบคัน ดูกันชัดๆครับ ตัวนี้ก็เป็นประหยัดน้ำมันตัวหนึ่งเลยทีเดียวครับ วัยรุ่นฮิตมากครับสปอยเลอร์รอบคันเป็นแฮชแบ็ก5ประตูครับ Mazda 2 Sport นะครับผม Skyactiv เครื่องยนต์ดีเซล เดี๋ยวผมย้อนกลับไปให้ดู เม็ดอาร์ค สีแดงสีสวยมากสียังสดเลยครับผมรถเดิมๆครับผมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานครับ ชัดเจนครับ ไม่มีสกปรกครับคันนี้วิ่งน้อย น็อตไม่ขยับ นี่ครับ น็อตไม่ขยับเลย มาดูประตูบานนี้ครับ โอเค นี่ครับผมเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานการันตีครับไม่มีพลิกคว่ำแน่นอน เดี๋ยวไปฟังราคาท้ายคลิปนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ กว้างพอสมควรใส่สัมภาระได้เยอะอุปกรณ์ครบ ยางอะไหล่เครื่องมือ นี่ ยางอะไหล่ยังไม่แตะพื้นเลยครับ ครับมีไฟหรี่ท้ายให้ด้วยครับ มาดูตะเข็บด้านหลังครับผมเม็ดอาร์คนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ผมซูมให้ดูใกล้ๆมันจะย้อนแสงนิดนึง นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมเห็นไหมครับ นี่ครับ ท้ายก็ยังไม่มีชนแน่นอนครับ 100% ครับ ต้องบอกว่าสวยมากมากครับผมซื้อรถสภาพป้ายแดงครับแต่เป็นมือสองครับราคาถูกมากๆครับ ราคาท้ายคลิปครับผม ไฟท้ายครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ โคมเดียวกับไฟท้ายนะครับเป็น LED ครับ มาดูเม็ดอาร์คประตูหลังขวาครับ นี่ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับผม มั่นใจได้เลยครับไม่มีพลิกคว่ำ เบาะหลังเป็นอาคันทาร่านะครับ เบาะสะอาดไม่ขาดไม่มีสกปรก มาดูที่บานหน้าขวาครับผมประตูดูเม็ดอาร์คกันก่อนเลย นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับผม ดูละเอียดนิดนึง เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมกระจกไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ดีครับกระจกปรับพับไฟฟ้าครับ ภายในเป็นทรงสปอร์ต พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับผม เกียร์ออโต้ ปุ่มควบคุมจะอยู่ทางนี้ครับ หน้าจอ7นิ้วครับเครื่องเล่นหน้าจอ7นิ้ว ไปดูเลขกิโลกันเลยครับ วิ่งไปทั้งหมด 128,000 กิโลครับวิ่งน้อยมากๆครับรถปี 2019 นะครับผม Airbag ABS นะครับ นี่ครับเบาะอาคันทาร่า สวยมากๆครับ หลังคาสะอาดครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องครับ มาดูห้องเครื่องครับผมเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีครับดีเซลนะครับผมอีกหนึ่งตัวที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยครับ ห้องเครื่องสวยงาม นี่ ซุ้มโช้คด้านขวายังไม่มีบุบบี้ครับการันตีครับแก้มเดิมครับน็อตไม่ขยับ น็อตยังไม่ขยับเลยครับ คานหน้าเดิมแน่นอนครับ 100% ครับเดี๋ยว ซุ้มโช้คด้านซ้ายครับ นะครับยังเป็นทรงเดิมนะครับผม แก้มด้านซ้ายก็เป็นแก้มเดิมนะครับ แบตเตอรี่ใหม่รับประกัน1 ปีครับ ยังเป็นฝากระโปรงเดิม ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ Mazda 2 Skyactiv 1.5 ดีเซลนะครับผม ติดต่อมาได้ที่ Facebook รถมือสองราคาดีหรือโทรสายตรงมาเลยครับผม 0639360556 นะครับผมหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ราคาเจ้าคันนี้นะครับผม 469,000 บาทนะครับปี 2019 เครื่องยนต์ดีเซลครับ ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ นะ โอเค ก่อนจะจากไปนะครับฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ